เราจะมาฝึกพูดกัน ครูโซเฟียจะเป็น person A แล้วเพื่อนๆก็จะเป็น person B ดีไหมคะ จะได้ฝึกพูดไง ดีไหมเอ่ย โอเค เริ่มเลยนะ Can we go over the project timeline? Your turn. Great. Conference room, okay? ได้ไหมคะเพื่อนๆ ครูโซเฟียอยากได้ยินเสียงเพื่อนๆฝึกพูดจังเลยอะ ถ้าใครสามารถอัดเสียงได้นะ ส่งคลิปเสียงของคุณ หรือวิดีโอคลิปของคุณในการพูด มาใต้คอมเมนต์ได้นะ ใครชอบที่จะฝึกบทสนทนาแบบนี้นะคะ ครูโซเฟียมีคอร์สที่ชื่อว่าพูดภาษาอังกฤษได้ ไม่ต้องไปต่างประเทศนะ คอร์สนี้เจ๋งมากเลยนะเพื่อนๆ ใครสนใจนะ ให้รีบทักมาด่วนๆ ในตามหน้าจอนี้ค่ะ ไว้เราเจอกันในคอร์ส อยากสำเนียงดีเหมือนเจ้าของภาษา มาหาครูโซเฟีย เท่านั้นนะคะ